ด้วยนะคะวันนี้น้องวันจะมาเล่นเกม นั่นก็คือเกม วิ่งเกรดอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเกิดเรา เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะน้องวันเพิ่งโหลดมา แล้วก็มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรากดเริ่มเลย กดเริ่มตรงไหนอะ คน กดเริ่มตรงไหนอะ เพลงนี้ก็ได้ค่ะ เพลงอะไรอะ โอเคกดไปก่อนค่ะอ้าวเป็นไรอะ
อุลตร้าแมนจีด EP 3
อะไรวะเนี่ย เข้าไปก่อนไปโอเค แล้วมันจะเล่นไงอะคะ โอเคเริ่มแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันค่ะ ขอบอกเลยนะคะเพราะเกมนี้มัน ไม่รู้นะคะเพราะมันหรือเปล่า นี่คนเป็นไง อย่างเท่ อาจารย์อาโซอาจีอาบาบ อาจา ถ้าเราห้ามไปโดนไอสีม่วงค่ะไม่งั้นมันจะขึ้นไม่งั้นตัวเรามันจะเวียนหัว อะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้โหอย่างมาเลยทุกคนดู ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะมานะคะ โอ้ โห เห็นไหมคะ ทำไมพูดผิดนะจริงๆมันอันนี้นะคะ จริงๆถ้าเกิดเราไปโดนไอ้สีม่วงมันจะตายโอ้ยค่ะเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มใหม่ ค่ะมาเล่นกันต่อ โฆษณาค่ะทุกคน น่ารักอ่ะ โอเค ได้2 ดาวค่ะทุกคน
ไม่ปวดขาปวด
มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ
เริ่มล้าวแล้ว
โอเคค่ะ
ท้องเริ่มใหญ่ละ
เริ่มเลยค่ะ
ล้าว
ถ้าหน้าไม่ต้องเป็นผู้หญิงดีกว่าน่าจะเป็นผู้ชายไม่อยากเป็นผู้หญิง ไม่อยากท้อง
เออฉันนาขอเธอขายเพราะว่าท้องฉันเจ็บปวดทรมาน
เออก็สำนึกบุญคุณแม่ไว้แบกท้องทรมาน
ไม่เข้าหูเห็นยัง
ก็ไม่สุดแล้วไงล่ะ
เอ้า
<laughs>
มา
To see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me.
โอ้ตายเลย ตาย แล้วถามหน่อยเวลาผู้ใหญ่คลอดอ่ะแล้วทำไมเด็กข้างในต้องร้องอ่ะ
เอาก็มันเจ็บไง
ค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะคะ มา คลิปนี้อาจจะ เกมนี้อาจจะนี้ไปก่อน
心は進化するよ
เกมยาอ่อน อาจจะ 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 ไม่รู้อ่ะ ได้หนึ่งดาวเองอ่ะ เราไม่ กัน
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by.
ขยับมือ
And now I beg to see you dance just one more time.
ปล่อยมือ ปล่อย มือ
So they
ขยับเองค่ะ
dance for me, dance for me, dance for me, oh.
เนี่ยมาขยับ
I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done.
เห็นไหมคะไม่ปล่อยมือแล้วมันตายนิดนึง เล่นกันต่อค่ะฮูฮูฮูอาใจ อาใจ มาส่งพราว
น้องไม้
ฮะ
น้องไม้เห็นชุดนอนไหมที่แม่ซื้อมาแล้วแม่ใส่ไม่ได้แม่ให้
ไม่เห็น
ยายเก็บไว้ไหนวะ
ไม่รู้
ไม่ได้ถาม ดูแหมมาตอบไม่รู้
ชุดหนูที่แม่ให้หนูที่แม่ใส่ไม่ได้นะ
เออ
ไม่เห็นนะแม่
จริงใครวะเนี่ย
ทำไมแม่ไม่ใส่ชุดแม่อะ
แม่จะใส่ชุดนอนที่มันเป็นกระโปรงไง มันใส่นอนสบาย
เอาแม่ก็ใส่ชุดนอนกระโปรงของแม่ไปสินะ นี่ เออไม่รู้
ยุ่งทุกเรื่องตัวเล็กเนี่ย
ได้1 ดาว สำหรับคลิปนี้ อาจจะจบคลิปเร็วไปหน่อย
สวยไหม
นะคะ
สวยไหม เจ้าหญิง
ไม่รู้ นายนี้นายแม่ แม่นายนี้ นายนี้นายแม่
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ใครให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายถึงใหม่แล้วทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ